วันนี้ค่ะก็จะพาไปติดตามน้ำพอง วันฉลอง นะคะ ว่าในช่วงเหล่านี้นะคะ การค่ะ ออกเดินทาง ค่ะนี่นะคะฉลองค่ะหรือว่า ก่อน ค่ะ
ยากลำบากมาวันแรกครับพระจันทร์ฉายครับ ซ้ายประมาณอยู่ที่ น้ำเงินครับ วันฉลองติดต่อน้อง หมัดหนึ่งสองสามครับ มวยคู่นี้ต้องบอกว่าสนุกตั้งแต่ยกแรกครับแต่ว่าด้วยเงื่อนไข รายการเรากับทางด้านของสนามมวยลุมพินีครับโอ้โหหันหน้ามาอีกทีครับโอ้โหโดนศอกซ้ายของวันฉลองครับทางด้านของพระจันทร์ฉายตาบวมปูดขึ้นมาเลยครับ ฉายเป็นชุดอ้าวแม่แทงต่ำครับโมโหครับวันฉลองบอกว่าลูกเมียยังไม่มีนะโว้ยเออมาตีตรงนี้ทำไม
อ๋อที่โมโหคือตรงนี้จุดนั้น
เออ กลางหน้าผากของวันฉลองก็แตกเหมือนกันนะครับเรียกว่าศอกทั้งคู่มีพิษสงครับแข้งขวาครับพระจันทร์ฉายแม่ฟันศอกซ้ายครับวันฉลอง ตีเข่า ถีบขวาครับวันฉลองครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีกรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ ออกแข้งขวาครับพระจันทร์ฉายวันฉลองแข้งซ้ายครับซ้ายกับขวาครับอ่าเบิ้ลเบิ้ลซ้ายไปอีกหนึ่งดอกครับ พระจันทร์ฉายตีเข่าขวา งัดศอกซ้ายครับวันฉลองถีบขวาพระจันทร์ฉายออกแข้งขวาครับแทงเข่าซ้าย ฟันศอกขวาครับวันฉลองอ้าวพระจันทร์ฉายฟันศอกซ้ายคืน ศอกต่อศอกแข้งต่อแข้งครับ อาประสานแข้งครับ ถีบขวาครับวันฉลองแม่งัดศอกขวาโดนแข้งขวาของพระจันทร์ฉาย หน้าตานี่แดงก่ำทีเดียวนะครับทางด้านของพระจันทร์ฉายไม่รู้ไปเขินอะไรมาครับ
เปล่าค่ะโดนหมัดโดนศอก ตั้งแต่ดูแกชกมานี่ไม่เคยเห็นแกตาปูดตาปิ้นขนาดนี้นะเนี่ย
โอ้โหนี่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พระจันทร์ฉายนี่เดินครับตั้งแต่ยกแรกครับเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองนะครับไม่รอดักจังหวะสองครับเดินครับออกแข้งขวาไม่ขวาอีกหนึ่งดอกครับโดนไปสองแข้ง วันฉลองยังไงครับโดนไปอีกครับวันฉลองคืนด้วยซ้ายหนึ่งครับจิ้มหมัดพระจันทร์ฉายฟันศอกซ้ายแทงเข่าขวา วันฉลองจะฟันศอกขวาครับออกแข้งซ้ายพระจันทร์ฉายออกแข้งขวาครับ วันฉลองซ้ายพระจันทร์ฉายขวาแหมคล้องจองกันดีจริงๆต่อยขวาลำตัวครับพระจันทร์ฉาย วันฉลองแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับวันฉลองพระจันทร์ฉายหมัดหนึ่งสองครับแทงเข่าขวา ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับศึกแห่งศักดิ์ศรีวันนี้ก็เป็น คู่นี้ก็เป็นทรงชัยเจอกับเกียรติเพชรครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ศึกทรงชัยก็ลำน้ำพองชนะ เกียรติเพชรของเสือทางด้านของป๋าชุดไปนะครับ เสือกิมกับลำน้ำพองดูคู่นี้ ตีเข่าขวาครับพระจันทร์ฉายแทงขวา แข้งขวาครับคืนด้วยซ้ายครับ อ้อเตะหลุดครับอืมแล้วจะมีลูกนี้ครับอืมคราวนี้ทุ่มทิ้งลงไปได้ ลูกเวียงของวันฉลองแบบนี้นี่ทำให้พระจันทร์ฉายนี่ตาบวมปูดมานะครับคือเตะหลุดแล้วมีมีของแถมให้ครับ ไอ้ทันควันเลยครับไม่ถึงเดือนครับ
เออ หล่ออ่ะ
ไอ้รอไม่เท่าไหร่ครับแต่อร่อยเหลือเกินครับพระจันทร์ฉายบอกผมอย่างนั้นอ่ะยกที่สี่ครับยกที่สี่ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของเจ้า วันฉลองครับยกสี่นี่วันฉลองไปไกลครับพี่น้องแฟนมันมวยครับ แค่ไม่ไกลมากครับไม่ไกลมากก็ ประมาณ แหมขออนุญาต บนเวทีก็ออกอาวุธกันไปนะครับ เดินเข้าหาครับตอนนี้อยู่ที่น้ำเงินนะครับน้ำเงินได้เปรียบครับ แข้งซ้ายอืม พระจันทร์ฉายเดินลุยครับฟันศอกแม่ฟันศอก วันฉลองตีเข่าซ้ายครับกรรมการแยกโอ้ดูวันนี้พระจันทร์ฉายนี่เปลี่ยนทรงเปลี่ยนฟอร์มชกเลยครับ อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับที่ลุมพินีครับ ตีเข่าขวาครับ ตีเข่าขวา อู้กระทุ้งขวาอีกหนึ่งดอก วันฉลองนี่เส้นเอ็นบนศีรษะนี่ปูดบวมขึ้นมาโอ้เครียดครับฟันศอกขวาออกแข้งขวาครับพระจันทร์ฉายโอ้โหฉายฉายเป็นชุดแล้วครับแบบนี้ครับ มีศอกมีหมัดแล้วก็ออกแข้งวันฉลองสับศอกซ้าย กรรมการแยกออกมา ดันดันฟันศอกซ้ายครับพระจันทร์ฉายฟันศอกซ้ายอีกหนึ่งครับออกแข้งขวาครับอ้าววันฉลองโอ้ต้องกัดฟันโต้นะครับออกแข้งซ้ายไปสองแข้งพระจันทร์ฉายมาครับมาซ้ายซ้ายก็มีขวาก็มีครับตีเข่าขวา กรรมการธนงพุ่มพานิชครับแยกออกมา ลุยต่อครับวันฉลองพยายามติดเบรกโอ้โหด้วยทีมแล้วก็ออกแข้งซ้าย ตีเข่าซ้ายครับวันฉลอง พระจันทร์ฉายตีโต้ โอ้ยเองทีข้าทีครับภาษามวยก็มึงทีกูทีครับแบบนี้ ทีบครับทีขวา ฟันศอกขวาครับโอ้โหน้ำกระจายออกแข้งขวาครับอ้าว แม่วันฉลองเหมือนจะหยุดไปเฉยๆ แต่ก็ยังมีโต้แข้งซ้ายปรับลายนะครับทีขวาครับโอ้โหนี่บวมขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้โยนเข่าขวามาครับพระจันทร์ฉายรัด รัด รัดแม่แทงเข่าซ้ายวันฉลองออกหมัด อ้าวแทงซ้ายครับ แม่ขอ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 คืนบ้างครับแบบว่าอืมนี่แทงแทงกระจับคืนครับพระจันทร์ฉายขอฟ้องกรรมการบ้างแข้งซ้ายครับออกแข้งซ้ายออกแข้งซ้ายออกแข้งซ้ายโอ้โห พระจันทร์ฉายคืนด้วยขวาครับแทงเข่าซ้ายวันฉลองออกแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายครับวันฉลองกัดฟันขึ้นมาตีเข่าซ้าย แล้วก็ตีซ้ายครับตีเข่าซ้ายตีเข่าแล้วก็ หมดยกสี่ครับนี่แหละครับพอมาโดนแทงกระจับแล้วก็ฟ้องกรรมการแล้ววันฉลองขอฉายคืนครับราคาพลิกกลับมาสูสีคู่ขี้มากครับ พระจันทร์ฉายได้เปรียบอยู่ ห้าสี่เท่านั้นเองครับยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ ดูกันละเอียดดูกันทุกอาวุธ ขยับขยับทีครับออกแข้งซ้ายครับพระจะทางด้านของวันฉลอง แข้งขวาครับ วันฉลองครับ พระจันทร์ฉายคืนด้วยขวา โอ้ยยกลงไม่พ้นครับโดนไปปลายเท้าครับ ประมาณนิ้วโป้งเท้าของวันฉลองนี่ ถ้าเกิดยัดอะไรได้นี่ยัดไปแล้วครับแต่โชคดีครับพระจันทร์ฉายนี่กัดฟันยางอยู่ จินตนาการไปด้วยนะครับ
จินตนาการไปด้วย
ครับผม
ถ้าเป็นคุณคุณงับแล้วนะ
เป็นผมนี่
งับนิ้วโป้งเลยชอบชอบกิน
งับ หิวหิวหิว อ่าจี้หมัดออกแข้งซ้ายครับทางด้านของพระจันทร์ฉาย วันฉลองขยับขยับครับออกซ้ายคืนครับ เอาละครับเกมกดดันแล้วครับแข้งซ้ายของวันฉลองครับ ซ้ายอันธพาล จากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ครับซ้ายอีกหนึ่งดอกครับโดนซ้ายของวันฉลองอ้าวพระจันทร์ฉายคืนด้วยซ้ายได้ขวาครับวันฉลองออกแข้งซ้ายครับ ซ้ายหลุดครับอืม แล้วก็ไม่มีอะไรครับโอ้โห มวยคู่นี้ครับวิดพื้นโชว์ครับทางด้านของพระจันทร์ฉาย
ยังเหลือนะถึงแม้จะหน้าปูดไป
และก็กรรมการก็ชูมือไปที่